Oh no!
สวัสดี FC ที่น่ารักทุกท่านนะครับ ผมช่างนัท NRP นะครับ ก็ เมื่อ มาพูดคุยให้คำปรึกษากับ พี่น้อง FC ทุกท่าน นะครับ เช่นเคย ทีนี้ในสำหรับคลิปนี้ EP นี้นะครับ ก็คือ มีลูกเพจผมคนนึงเนี่ยนะครับเขา ติดตามผมอยู่นะครับเขาติดตามผมอยู่เป็น FC ผมอยู่ตลอดนะครับ ก็ได้ทำการทักมานะครับ ส่งรูปลิงก์วิดีโอนะครับ
Oi, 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 oi.
ของรถเขาเนี่ยมาให้ดูนะครับว่ารถเขาเนี่ยเป็นอาการแบบนี้เป็นเพราะอะไรครับอะไรประมาณนี้นะครับ ก็อย่างที่เราดูคลิปไปข้างต้น นะครับ ก็คือในคลิปเนี่ยเราจะสังเกตเห็นนะครับว่า เวลาเขากดคันสตาร์ทเนี่ยนะครับไอตัวชามคลัตช์เนี่ย นะครับ มันหมุนแต่แผ่นคลัตช์เนี่ยไม่หมุน เนี่ยนะครับทีนี้มันเป็นเพราะสาเหตุอะไรนะครับ มันเป็นเพราะสาเหตุที่ว่า ชุดราง ในชุดคลัตช์เนี่ยนะครับ เราจะสังเกตนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู นะครับ เดี๋ยวขออนุญาต โอเคนะครับ หลังจากที่เราทำการถอดน็อตออกนะครับ เราก็จะเจอสปริงนะครับ แล้วก็มีแผ่นคลัตช์แล้วก็ ตัวประกบชามประกบคลัตช์นะครับ แล้วก็ชามรอง นะครับ อ่ะทีนี้นะครับ ผมจะมาอธิบายถึงในเรื่องของว่าปัญหาของ ลูกเพจผมคนนี้นะครับ มันเกิดจากอะไรทำไมมันถึงมีอาการ กดคันสตาร์ทแล้ว เป็นอาการวืดแบบนั้นนะครับ สาเหตุนั่นก็คือ นะครับ เวลาเราประกบคลัตช์เนี่ยนะครับ ตัวชามคลัตช์เนี่ย มันหกเสาเนี่ยรูเนี่ยมันเข้าไปที่ช่องไหนก็ได้นะครับ แต่ เราเรียกว่า mark ดีกว่านะครับ นี่ ถ้าเราใส่ ตรง mark เนี่ยนะครับ ตัวร่องเนี่ยมันจะตรงกันนะครับ มันจะประกบกันลงพอดีนะครับ มันจะประกบกันลงพอดีแบบนี้ แต่ นะครับ ถ้าเราหมุนไปสลับไปอีกช่องนึง นะครับ เห็นไหมครับ
Oi, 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 oi.
เห็นไหมครับ มันจะไม่ลงแล้วนะ มันจะไม่ลง ทีนี้นี่แหละครับ ปัญหา นะครับของ ลูกเพจผมคนนี้นั่นก็คือ เขาใส่ นะครับ เขาใส่ไปเนี่ยมันผิด mark นะครับเดี๋ยวสักครู่นะเดี๋ยวผมจะเรียงแผ่นคลัตช์ให้ดู มันไม่ตรงนะครับมันไม่ตรงช่องอ่ะ มันก็เลยเกิดปัญหา นะครับในเรื่องที่ว่าแผ่นคลัตช์เนี่ยมันจากอยู่ตลอดนะครับก็คือมันไม่ประกบกัน นี่นะครับ ปั๊บ นี่ครับ ปัญหามันอยู่ตรงนี้ เห็นไหมครับปัญหามันอยู่ตรงนี้เลยนะครับในสิ่งที่เขาเจออยู่พอเขาใส่สปริงคลัตช์ไป นะครับต่อให้เราใส่สปริงคลัตช์เข้าไปได้เนี่ยนะครับเราขันน็อตขันบาร์กดคลัตช์ลงไปเนี่ย ไอตัวนี้มันไม่ลงมามันไม่ลงช่องเนี่ยนะครับมันไม่ลงช่องแบบนี้ นะครับมันก็ทำให้เวลาเราใส่ไปในนี้ นะครับขออนุญาตนะครับนี่ นัดจัดให้ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะนี่ โอเค เนี่ยพอเราทำการใส่ไปอย่างเงี้ย นะครับต่อให้เราขันสปริงได้ แผ่นคลัตช์แม่งก็อยู่กับที่นะครับปกติเนี่ยคือแผ่นคลัตช์เนี่ย นะครับตัวนี้จะเป็นรูที่ ติดกับแกนราวเกียร์ นะครับตัวชามคลัตช์ตัวนี้จะเป็นตัวที่ติดอยู่กับแกนราวเกียร์พอเราทำการสตาร์ทเครื่องนะครับคือพอเราทำการกดคันสตาร์ท นะครับเรากดคันสตาร์ทเนี่ยมันจะ เจอปัญหาในเรื่องที่ว่าไอ้ตัวนี้หมุน นะครับไอ้ตัวชามคลัตช์เนี่ยหมุนนะครับไอ้ตัวชุดคลัตช์ตัวนี้หมุนตรงกลางหมุนแต่แผ่นคลัตช์มันไม่ดึงชามคลัตช์นอก นะครับไป นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราใส่ตรง mark ตรงช่องเนี่ยนะครับตัวสปริงคลัตช์เนี่ยจะเป็นตัวดึง นะครับสปริงคลัตช์เนี่ยจะเป็นตัวดึงระหว่าง ชามตัวนี้กับตัวนี้ นะครับ บีบใส่กันแล้วมันจับแผ่นคลัตช์ไว้ นะครับแผ่นคลัตช์เนี่ยทีนี้แผ่นคลัตช์มันจะแน่นตึ๊บเลย นะครับแผ่นคลัตช์มันจะแน่นเลย พอมันแน่นเนี่ยมันก็จะพาไอตัวเรือนคลัตช์เนี่ยนะครับเรือนคลัตช์นอกเนี่ยหมุนตามไปด้วย มันก็จะไปขับเคลื่อนเครื่องยนต์นะครับ แต่สำหรับรถที่เป็นรถสตาร์ทมือนะครับผมบอกเลยสตาร์ทได้ปกตินะครับแต่ถ้ารถมีแต่สตาร์ทเท้าเนี่ยถ้าคุณใส่ชุดรังคลัตช์ผิดแบบนี้ นะครับมันจะเกิดปัญหานั่นก็คือคันสตาร์ทมันจะวืด กดแล้ววืดกดแล้ววืดนั่นแหละครับสตาร์ทไม่ได้สักทีนะครับแต่ถ้ารถที่ มีสตาร์ทมือเนี่ย นะครับมันจะ
Oi, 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 oi.
สตาร์ทติดแต่เรียกว่าใส่เกียร์แล้วรถมันไม่ไป มันจะเป็นแบบนั้น นะครับ อันนี้คือนี่แหละนะครับสำหรับคำถามของFC นะครับผมก็เข้ามาตอบให้แล้วนะครับก็ฝากกดติดตามช่อง YouTube ผมไว้ด้วยนะครับ แล้วก็กดติดตามเพจ Facebook ไว้ด้วยนะครับสำหรับพี่น้องท่านใดนะครับ FC คนไหนที่มีคำถามก็ตั้งคำถามไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลย นะครับแล้วที่สำคัญ ฝากอุดหนุนสินค้ากันนิดนึงไว้รุ่นโอเคป่ะขอบคุณครับผม